ผมได้เข้ามา ทำงานที่การทางพิเศษ ในเดือนมีนาคม 2525 การทางพิเศษ ได้ช่วยแก้ไขปัญหาการจราจร ในกรุงเทพมหานคร และปริมณฑลได้เป็นอย่างดี ในขณะนั้น การทางพิเศษยังมีพนักงาน ไม่มากนัก ความใกล้ชิดระหว่าง ผู้บริหารกับพนักงานทุกระดับ จึงเป็นไปอย่างดียิ่ง มีการจัดสัมมนาระหว่างผู้บริหาร กับพนักงานเสมอมา ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความรักใคร่ ความกลมเกลียวกันของพนักงานเป็นอย่างดี เปิดโอกาสให้พนักงานที่มีปัญหาต่างๆ มาช่วยกันแสดงความคิดเห็นและนำไปแก้ไข ในการทำงานต่อไป
ผมเริ่มเข้า การทางพิเศษนะปี 2520 นะครับ จนถึงปี 2552 ผมว่าผมภูมิใจกับทุกงานที่ทำนะ แม้กระทั่งงานเล็กๆน้อยๆแต่ว่างานที่เริ่มตั้งแต่ต้นเลยนะฮะ จะมีโครงการ สายฉลองรัฐเมื่อก่อนเป็นโครงชื่อโครงการเอกมัยรามอินทราแล้วมีปัญหาเรื่องเวนคืนเขาให้เราไปสำรวจแล้วก็ นำเข้าครม.เลยภายในอาทิตย์เดียวถ้าผมจำไม่ผิดนะเราก็เริ่ม ศึกษาออกแบบจนก่อสร้างแล้วก็เปิดใช้งาน ซึ่งเดิมไม่ได้อยู่ในแผนงาน หรือแผนแม่บทของการทาง ก็อันนั้นเป็นงานที่ผมคิดว่า ผมมีส่วนตั้งแต่เริ่มต้นนะครับ